ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียม LiFePO4 นะครับ หรือว่าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ชุดนี้เป็นสเปค 24 โวลต์ 300 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ 300 แอมป์ฮาวนะครับ ลูกค้าสั่งไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริด off grid นะครับ ขนาด 24 โวลต์ 3 กิโลวัตต์นะครับผม ติดพร้อมบอร์ด BMS นะครับ เป็น Smart BMS ของ JK นะครับ หรือว่าเป็นหรือชื่อเต็ม Smart BMS จิกกงนะครับ แต่ว่าเขาสามารถดูค่าผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ดูค่า Setting นะครับ สั่งงานปิดเปิดนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกับแอปโทรศัพท์ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้ระบบ iOS นะครับ แอปก็จะเป็นตัวภาษาจีนนะครับ แต่ก็มีคำว่า BMS นะครับ เป็นแอปของ BMS JK นะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมมี 2 ชุดนะครับ แต่ชุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น JK B1 A 8S 10P นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะมีเสียงดังติ๊ดๆสองทีนะครับ ก็จะเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกโวลต์นะครับ บอกกระแสขณะเวลาเราชาร์จหรือใช้งานนะครับ ตรงกระแสนี้ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีเช็คได้หลายอย่างอยู่นะครับ ก็จะมีเซลล์แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ 8S นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 เซลล์นะครับ ก็จะบอกว่าเซลล์นี้กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้โวลต์เท่ากันหมดนะครับ 3.33 โวลต์นะครับ ทั้งหมด 8 เซลล์นะครับ อนุกรมรวมกันก็จะได้ประมาณ 26.69 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า IR ของแบตเตอรี่นะครับ 0.04 โอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าตั้งค่านะครับ หน้า setting นะครับ แล้วก็จะใส่รหัสนะครับ 123456 นะครับ อันนี้เผื่อเวลาอยากจะ setting นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีบอกเลือกชนิดแบตนะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียม LiFePO4 นะครับ ผมก็เลือกเป็น LiFePO4 นะครับ หรือถ้าเป็นลิเธียม NMC Lotto นะครับ ก็เลือกตามตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกโวลต์นะครับ ความจุ 300 แอมป์นะครับ โวลต์ตัวนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ มันขึ้นมาให้เองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ Advanced Setting นะครับ ก็จะเป็นพวกตั้งค่าที่เป็นสูงตัดต่ำตัดนะครับ จ่ายกระแสให้โหลดเท่าไหร่นะครับ คุมในเรื่องชาร์จไม่เกินกี่แอมป์กี่แอมป์นะครับ อุณหภูมิตั้งไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ส่วนหน้า control นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชาร์จนะครับ discharge balance นะครับ ตรงนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับ ผมก็เปิดไว้เลยนะครับ ไม่ได้ปิดไว้นะครับ ส่วนข้างล่างก็ผมปิดไว้นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่ 3 ตัวนี้นะครับ ที่เปิดไว้นะครับ แค่นั้นนะครับ หน้านี้ก็จะดูรวมๆนะครับ ก็จะดูหน้าแรกนะครับ เราก็สามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ว่ากี่โวลต์แล้วนะครับ ใช้ไฟไปกี่แอมป์เท่าไหร่นะครับ ชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับ เซลล์มีปัญหาไหม กี่เซลล์นะครับ ก็สามารถเช็คได้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แอป BMS Smart ของจิกกงนะครับ สายเมนนะครับ ก็ผมใช้เป็นสาย 7 AWG นะครับ ตัวนี้รองรับกระแสได้ 100 กว่าแอมป์นะครับ BMS ตัวนี้ก็สเปค 100/200 นะครับ ก็ต่อเนื่อง 100 แอมป์นะครับ ได้นะครับ ชั่วขณะนะครับ ก็ประมาณ 300 แอมป์นะครับ นะ ดึงโหลดหนักๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เป็นชุดบ้านสวนนะครับ ชุดนอนนานะครับ มีไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ แต่ว่าจะใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ ถ้าแบตหมดถึงจะใช้ไปหาการไฟฟ้านะครับ เพื่อต้องการลดค่าใช้จ่ายค่าไฟนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ สามารถใช้โหลดภายในบ้านได้เกือบทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นโหลดหนักๆก็แอร์นะครับ ได้ถึง 12,000 BTU นะครับ เตาไมโครเวฟนะครับ เตาไฟฟ้านะครับ หม้อต้มไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น ก็ได้หมดนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้เปิดสลับกันเอานะครับ แต่ถ้าเปิดพร้อมกันก็ไม่ควรเกิน 1,500 วัตต์นะครับ ถ้าเกินมันก็จะมีปัญหาเรื่องอายุจะสั้นลงนะครับ แบตเตอรี่จะมีผลเรื่องแบตบวมด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้งานต่อเนื่องไม่เกิน 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ดึง แต่ว่าพีคชั่วขณะได้เลยนะครับ 2,000 3,000 วัตต์ก็แล้วแต่จะพีค แต่ว่าถ้าดึงต่อเนื่องก็ไม่ควรเกิน 1,500 วัตต์นะครับ อย่างอื่นก็ได้หมดเลยนะครับ เป็นพัดลม ทีวี ตู้เย็น หม้อหุงข้าวนะครับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ คอมพิวเตอร์ หลอดไฟต่างๆนะครับ ที่เป็นโหลดเบาได้หมดเลยนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติได้หมดนะครับ ยกเว้นพวกแอร์แล้วก็หม้อต้มไฟฟ้าอะไรเงี้ย มันโหลดมันค่อนข้างหนักนะครับ ก็แนะนำให้เปิดสลับใช้เอานะครับ เพื่อดูแลเพื่อรักษาอายุของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ขนาด 24 โวลต์ 300 แอมป์นะครับ ใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีบอกสเปคนะครับ สเปคแบตเตอรี่นะครับ สเปค BMS นะครับ แรงดันชาร์จตัวนี้ไม่ควรเกิน อ๋อ ผมติดผิดนะครับ 24 โวลต์ไม่ควรเกิน 29.4 โวลต์นะครับ ตัวนี้กระแสชาร์จไม่ควรเกิน 90 แอมป์ อันนี้ถูกต้องนะครับ ดิสชาร์จก็ไม่ควรเกิน 90 แอมป์นะครับ พีคชั่วขณะได้ 300 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เงื่อนไขการรับประกันทุกอย่างนะครับ แบตเตอรี่อายุประมาณ 6-8 ปีนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ ก็เราดูทางร้านดูแล ตลอด 1 ปีเต็มนะครับ รับประกันครับ มีปัญหาเคลมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากนี้หลังจาก 1 ปีก็ดูแลเหมือนเดิมครับ แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นชื่อร้านนะครับ ป้ายร้านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม Facebook Tao Thailand นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0616169170 นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็พามาชมแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 24 โวลต์ 300 แอมป์นะครับ Smart BMS นะครับ ใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับผม โอเค ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นผลงานอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ